คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดเรื้อรังนะคะ แบบปวดแล้วไม่หายสักทีนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแล้วก็ไม่หายสักที แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำนะคะ คือการตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงว่าอาการปวดนั้นเกิดจากอะไรค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีรูป MRI นะคะ ซึ่งเป็นรูปที่ จะรู้ถึงโครงสร้างนะคะของโครงสร้างของกระดูกหมอนรองกระดูกนะคะแล้วก็ในส่วนของเส้นประสาทนะคะว่ามีการกดทับหรือไม่นะคะท่านใดที่มีอาการปวดเรื้อรังมานานๆนะยิ่งปวดหลังเรื้อรังไม่หายสักทีกินยาก็แล้วทำอะไรก็แล้วไม่หายแต่มีอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำคือยังไม่ได้ตรวจหาสาเหตุลึกๆจริงๆว่าเกิดจากอะไรนะคะเคสเนี้ยค่ะก็จะเป็นตัวอย่างรูปนะคะของคนที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะสองรูปนี้เป็นรูปเดียวกันนะคะแต่ทำการตรวจห่างกันเนี่ยเป็นระยะเวลา1ปีนะคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูรูปฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะรูปฝั่งซ้ายนะคะก็จะเห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้องสีดำๆตรงนี้จะเป็นส่วนของกระดูกนะคะป้องที่เราชี้อยู่นะคะอันนี้เป็นรูปของกระดูกนะคะส่วนที่อยู่ระหว่างป้องดำๆจะเห็นเป็นสีขาวไหมคะตรงนี้นะคะตรงนี้หรือว่าตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมอนรองกระดูกค่ะซึ่งเคสนี้นะคะถ้าเกิดทุกคนเห็นลูกศรที่ชี้ไปค่ะก็จะมีการฉีกขาดของผนังหมอนรองกระดูกนะคะซึ่งก็จะเห็นการปูดนะของหมอนรองกระดูกเนี่ยกระเถิบมาทางด้านหลังนะคะซึ่งให้สังเกตตรงนี้ไว้ดีๆนะคะว่าสีของหมอนรองกระดูกอะค่ะตรงนี้เขาจะสีอย่างแรกนะคะเขาจะมีช่องความกว้างเนี่ยที่ตีบแคบกว่าช่องบนๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะตีบแคบกว่าเนาะอันที่หนึ่งนะและอันที่สองค่ะเห็นไหมคะว่าช่องที่ไม่มีการ แตกของผนังหมอนรองกระดูกนะคะก็ยังเป็นสีขาวๆอยู่นะคะแต่ช่องนี้เห็นไหมคะเริ่มเป็นสีดำๆแล้วนะคะเริ่มเป็นสีดำๆแล้วนะคะและหลังจากนั้นค่ะเขาได้ทำการตรวจนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ1ปีผ่านมานะคะสังเกตไหมคะว่าข้อต่อข้อเดียวกันเห็นไหมคะอันนี้เมื่อ1ปีที่แล้วอันนี้ one year later นะคะคือ1ปีผ่านมานะคะ เห็นสีของหมอนรองกระดูกไหมคะว่าเป็นสีที่ดำนะคะเป็นสีที่ดำแสดงถึงสุขภาพของหมอนรองกระดูกที่ไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีภาวะการปูดปิ้นของหมอนรองกระดูกเนี่ยไปทางด้านหลังเพิ่มขึ้นด้วยนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้ออื่นนะคะก็ จะเริ่มมีสีที่เข้มขึ้นแล้วเห็นไหมคะข้อนี้นะเดิมก็ยังจะ ขาวๆอยู่นะพอผ่านไป1ปีนะคะถ้าเกิดเรายังไม่มีกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่มีการรักษาอย่างจริงจังดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะมันก็จะทำให้หมอนรองกระดูกข้ออื่นเนี่ยเขาก็จะ เสียสุขภาพไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้าเรามีการแบบ ปวดเรื้อรังนะแนะนำให้ไปตรวจนะคะ MRI เพื่อที่จะดูนะคะว่าสุขภาพของหมอนรองกระดูกหรือสุขภาพของกระดูกนะหรือสุขภาพของเส้นประสาทน่ะที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้สีดำๆที่เป็นเส้นยาวๆลงมาที่อยู่ในโพรงไขสันหลังนะคะเขายังมีสุขภาพดีหรือไม่นะคะอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่ามีคำถามถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยว่าเอ๊ะทำไมปวดเรื้อรังอ่ะไม่หายสักทีเลยนะคะแล้วก็หลายเคสที่เราถามกลับไปเนี่ยก็คือว่ายังไม่เคยได้รับการตรวจ MRI หรือแม้กระทั่งเอ็กซเรย์ก็บางท่านก็ยังไม่เคยตรวจเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญมากค่ะ ทุกวันนี้นะคะหลายท่านเนี่ยทำการรักษาเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ สาเหตุที่จริงๆอ่ะบางครั้งเนี่ย ยังไม่ได้แบบค้นหาจริงๆเลยว่ามันเกิดจากอะไรนะคะถ้าใครมีอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะแนะนำนะ ควรที่ทำการตรวจ MRI ค่ะค่าใช้จ่ายอาจจะสูงนิดนึงนะคะแต่เราว่ามันคุ้มค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วว่ามันเกิดจากอะไรเราจะสามารถรักษาได้ตรงจุดแก้ได้ตรงเหตุนะคะซึ่งนอกจากผล MRI แล้วอะค่ะก็ยังต้องมีการตรวจประเมินสุขภาพทางกายภาพร่วมด้วยนะคะเขาก็จะมีการตรวจในเรื่องของโครงสร้างของกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็การเชื่อมโยงของมัดกล้ามเนื้อต่างๆที่ส่งผลทำให้ มีภาวะเนี่ยไอ้เจ้าตัวหมอนรองกระดูกปิ้นเนี่ย ตรงนี้นะคะมันเกิดจาก พฤติกรรมต่อเนื่องหรือสาเหตุต่อเนื่องมาจากอะไรบ้างเพื่อที่จะรักษาได้ครอบคลุมและได้ตรงกับสาเหตุที่เป็นนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราก็จะมีรูป MRI แบบนี้อีกนะคะให้ทุกท่านได้เห็นว่านอกจากภาวะกระดูกเคลื่อนหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือเกิดช่องตีบแคบในโพรงกระดูกสันหลังแล้วมันมีภาวะอะไรอีกบ้างนะคะที่ทำให้เรามีอาการปวดหลังเรื้อรังบ้างนะคะถ้ายังไงคอยติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามกันและเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ